สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากเขาเลิกงานมาครับ เลิกงานมาบ่ฮู้จะเฮ็ดหยังครับ มีดก็บ่คม เดี๋ยวพารับมีดครับ ฝนมีด โอ้ย นะ เข้าสนิมหมดมีด บ่ได้ฝนจะเคลียร์อะไร น้ำ มา ฝนกันเลยครับมีดสามดวงครับ สามดวงที่แล้วง่ายวุ้นี่ เป็นสองเหรียญนะครับบ่ได้ฝนมีด คมได้คมเงาโอ้ บ่ใครมีเวลา มีดใหญ่มันบ่ค่อยได้ลาบแล้วครับบ่ได้ฟักได้ฟันหยัง มันก็ได้บ่ได้สนใจไม่ก็บ่ได้ฟันครับ พี่เอ้ยพี่เอ้ย แนวนี่ก็สำคัญ ออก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  เดี๋ยวกล้องพ่อตกนะ แดดยัง นั่นอยู่ครับ ถึงโมงแล้วอู้นี่ โอ้ห้าโมงจะครึ่งแล้วครับ แดดยัง นั่นอยู่ แดดท่านได้รับขอบ ว่าครับยังมีอยู่ยังมีแดดอยู่ ยังแก่งจังปังอยู่คือเก่า โอ้ย ฮะ ฝนไว้ก่อนเพื่อได้ลาบ ขมแล้วครับ โอเคได้แล้วบวงแล้ว แมวเอ้ยอย่ามาไก่นะ มีดบาดขาเนี่ย แมวหน่อยก็ซนครับนะไปเหยียบคมมีดอะไรไปเหยียบคมมีดยังไง ออกไปออกไป หาเหยียบคมมีดเนี่ย คมขนาดนี้เนี่ย เป็นสองเดือนแล้วบ่ได้ฝนมีดจักเทีย เลิกงานมากับ มืดฝนตก ตกซื้อมือรถครับฝน ตกได้ตกดี นี่ก็เพิ่งหยุด ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานได้ครับมันอยู่ในห่มครับเฮ็ดงานในห่ม เฮ็ดอันร้านกาแฟครับแปลงร้านกาแฟเพิ่น ทาสีวันนี้เก็บงานใกล้แล้วละ ก็สัก แดดออกสองวันสามวันก็แล้วละ